อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ความรักของพี่เอก เจ้าบ่าวซึ่งบอกว่าเป็นทหารจำได้ใช่ไหมฮะแล้วนัดเคลียร์กับเจ้าสาวเจ้าสาวต้องร้องไห้ในงานแต่งและสุดท้ายเงินสามแสนถึงกำหนดก็ไม่คืนขึ้นตัวอย่างให้ดูหน่อยนะฮะ
มาแล้ว
มาแล้วฮะแล้วมาแบบไม่มีเงินด้วยเดี๋ยวกลับมาว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้ไวรัสร้ายกลายพันธุ์ทำเราถอยไม่ได้แล้วนะครับ
แต่เราชนะได้ด้วยมาตรการต้านโควิดใส่แมส เว้นระยะ หมั่นทำความสะอาดมือ รักษาความสะอาด ทำทันทีวันนี้และทุกๆวัน จะกี่สายพันธุ์ก็ป้องกันได้ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชา อร่อย สดชื่น มาดื่มกัน
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า ด้วยโอโม่พลัสช่วยสลายกลิ่นอับขาวสว่าง สีสันสดใส รับฟรีโอโม่คอลเลกชันเมื่อซื้อโอโม่ตามเงื่อนไข วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ทุกวันชีดื่มสกอตเพียวเร่ พี บี ซี ได้ประโยชน์จากพรุน เบอร์รี่ เซเลอรี่ ใส่ใจตัวเองดื่มได้ทุกวัน สกอตเพียวเร่ พี บี ซี
Air Carrier Copper ดียังไง ทน ด้วยคอยล์ทองแดง ประกันสูงสุด สิบ ปี คุ้มประหยัดค่าไฟ ล้างตัวเองได้ พร้อมกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งทน ทั้งคุ้ม เลือก Copper จาก Carrier
ยังไม่ตึงเลย
ฉีกตัวเองจากความวุ่นวายด้วยมอคโคนาทริโออเมริกาโน่ใหม่ แคลอรี่ต่ำ สดชื่น เต็มรสกาแฟ ดื่มด่ำ moment ความสุขนี้ที่มีแค่คุณเท่านั้น
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยโบต้าพี
เฮ้ย นาย
ไป ไป ออกกำลังกายทุกวันเสริมด้วยโบต้าพีโบต้าพีผลิตจากถั่วชั้นดีสี่ชนิด โบต้าพีวันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ไม่ต้องคิดเยอะ
เพราะแมคโดนัลล์จัดให้กับชุดสุดคุ้ม อร่อยได้ทุกวันกับ สี่ ชุดเบอร์เกอร์สุดโปรด เพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ สอง องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
ทำไมต้องเลือกวิตซีหรือกันแดด ต้องนี่ ใหม่นีเวีย Super C Plus มีวิตซีเข้มข้น ห้าสิบ เท่าผสาน เอส พี เอฟ ห้าสิบ ซึมเร็ว ช่วย boost ผิวรู้สึกดู bright ใน เจ็ด วัน สวยครบจบเป๊ะทุกวัน ลองเลยจากนีเวีย
ว้าว ใหม่ นมเปรี้ยวไอวี่รสทับทิม อร่อย โดนเต็มๆวิตามินซีสูงไอวี
เชื้อโรคที่น่ากลัว คือเชื้อโรคที่มองไม่เห็น เลือก Air Haier ยู วี Cool
ที่มีเทคโนโลยี ยู วี ซี Sterilization ช่วยยับยั้งเชื้อโรคที่มองไม่เห็น พร้อมฟังก์ชัน Self Cleaning
Haier ยู วี Cool Air Cool ที่อยู่เลือก
เวลาที่ต้องไปต่อ ทำมาตั้งนานแล้ว เดี๋ยว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์ มา สูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์
ฮะ เดี๋ยวจะร้ายให้ดู ทีโพเพียว คุ้ม ยี่สิบ บาท ร้ายต่อคราบหนัก สะอาดใส แถมไม่ระคายเคืองผิว
นุ่มๆ
ชะทีโพเพียว คราบหนักแค่ไหนก็สะอาดใสทุกจาน
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย
อร่อย
ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
เนี่ย รู้สึกเย็นนาน หกสิบ นาทีจริงๆ ดอกบัวคู่สูตร Ever Fresh ให้ความรู้สึกเย็น เย็น เย็น สดชื่นยาวนาน หกสิบ นาที เพราะมี Fresh Collect และสารสกัดสมุนไพร ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตร Ever Fresh ต้องลอง
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชา อร่อย สดชื่น
มาดื่มกัน
ก้อยมั่นใจ essence ออร์แกนิกจาก Baby m i ที่มี argan oil และ honeysuckle ผ่านการรับรองโดยสถาบันระดับโลก อ่อนโยนกับผิวบอบบางของลูก Baby My Ultra My Bioganic อันดับหนึ่งที่ก้อยเลือก
ว้าว
กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ไทยพลัสดีไหมอะคะ พอดีเพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ
ดีเลยครับ ที่ไทยพลัสเจอจุดไหนแก้จุดนั้น อะไรยังใช้ได้ก็ไม่เสนอให้เปลี่ยน ไม่ซื้อไม่ว่า มาปรึกษาได้ เชี่ยวชาญบริการอย่างจริงใจต้องไทยพลัส
ว้าว ใหม่ นมเปรี้ยวไอวี่รสทับทิม อร่อย โดนเต็มๆวิตามินซีสูงไอวี
แอล จี โอ แอล อี ดี Evo จอเปล่งแสงเองในทุกพิกเซล มอบความดำสนิท สีสันสมจริง เปิดมิติใหม่แห่งแสงสีด้วยเทคโนโลยีแห่งยุค แอล จี โอ แอล อี ดี Evo
เดี๋ยวนี้ไปทำอะไรก็ต้องใส่ใจตัวเองให้ดี ดื่มแมกโนเลีย ยู เอช ที ใหม่ มีวิตามินดีสูง วิตามินดีมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน หอม มัน อร่อย ลุยทุกกิจกรรม ใหม่แมกโนเลีย ยู เอช ที ลองเลย สิบ บาท
การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ Tractor Kubota M Series ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็จัดการได้ดังใจ อีกขั้นของขุมกำลังรุ่นใหญ่ All New Tractor Kubota M Series.
ผมบางแกร่งถึงแก่น จะกี่เคมีก็ไม่กลัวผมขาดร่วง จะกัดดัดยืดย้อมก็ไร้กังวลผมขาดร่วง ด้วย Tresemme Hair Fall Control ที่มีเทคโนโลยี Bond Repair ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใหม่ Tresemme Hair Fall Control
สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน วิตอเดย์วิตามินวอเตอร์ ห่วงใยคุณในทุกวัน น้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง ใหม่ สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม กันวาไนซ์ ทู อิน วัน ปกป้องทุกงานเหล็กจากสนิม น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมครับตัดสลับกันไปที่อยุธยาเลยนะฮะไปดูภาพกล้องวงจรปิดอีกแล้วเป็นคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทองร้านทองเยาวราชเนี่ยนะฮะในห้างสรรพสินค้าชั้นสองโดยครั้งนี้คนร้ายเองได้ทองไปเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับแปดสิบหกบาทสองล้านห้ามาพร้อมกับอาวุธปืนใช่ไหม
อืม คุณผู้ชมดูนะคะคนก่อเหตุจริงๆเนี่ยมีสองคนเพราะว่าคนด้านซ้ายแต่งตัวเหมือนพนักงานส่งอาหารแบบไรเดอร์คนนี้เนี่ยเหมือนเดินคุมเชิงยืนดูอยู่ด้านนอกแต่ไม่ได้ใช้อาวุธจี้คนที่จี้คือคนขวามือค่ะหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็วางบนเคาน์เตอร์เหมือนกับข่มขู่พนักงานพนักงานก็กลัวนะคะก็เลยต้องรีบหยิบให้แต่ผู้ชายคนเนี้ยเอ่ออันนี้จังหวะที่เดินเข้ามา
อันนี้คนที่ใช้อาวุธปืน
แล้วเอาปืนมาวางบนเคาน์เตอร์ค่ะ
เดี๋ยวดูตอนหยิบทองเลยนะฮะเพราะว่าเบื้องต้นสองล้านห้าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดคนร้ายสองคนเข้ามาก่อเหตุผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเดินเข้ามาดูลาดลาวก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ชายชุดดำใช้อาวุธปืนจี้เพื่อจะชิงทองและหลังจากนั้นเนี่ย
นี่